เมนูวันนี้นะคะหน่อยก็จะทำเป็นเมนูร้อนค่ะ นั่นก็คือเมนู Espresso matcha Latte นั่นเองนะคะก็เขาก็จะมีความเข้มระดับหนึ่งแล้วนะ กลมๆกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ได้ขมอย่างที่คิดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหน่อยก็จะมาแชร์เมนูอร่อยอร่อยกันอีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้นะคะหน่อยก็จะทำเป็นเมนูร้อนค่ะ นั่นก็คือเมนู Espresso matcha Latte นั่นเองนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก่อนไปทำนะคะ ขอแนะนำก่อนเนาะว่าวัตถุดิบที่วันนี้ค่ะที่เราใช้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ค่ะวัตถุดิบนะคะอย่างแรกเลยค่ะ นั่นก็คือมัทฉะนะคะ มัทฉะของที่นี่นะคะจะเป็นมัทฉะของ Oriental Coffee โดยตรงเลยนะคะ ซึ่งเรานำเข้ามาจากไต้หวันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว Italian Roast นะคะเป็นกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คั่วกลางเกือบเข้ม วันนี้ค่ะหน่อยจะเอาตัวเนี้ยค่ะ มาทำเป็นเอสเพรสโซ่ช็อตนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นนมสดรสจืดนะคะ ใครชอบยี่ห้อไหนใช้ยี่ห้อนั้นได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวหน่อยก็จะมาแบบ steam นมแล้วก็ทำเป็นมัทฉะลาเต้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ top ด้วยเอสเพรสโซ่ช็อตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หน่อยจะต้องทำเป็นมัทฉะไปก่อนนะคะปึ๊บนี่เลยตัวนี้นะคะเป็นเซตอุปกรณ์นะคะมัทฉะมีทั้งแปรงค่ะ แล้วก็มีตัวฐานวางนะคะ แปรงค่ะ แล้วก็ตัวตีนะคะ วันนี้ค่ะหน่อยมาทำเมนูร้อนนะคะ หน่อยก็จะใช้อยู่ที่ประมาณสักสามกรัมค่ะ ต้องบอกว่าตัวช้อนตัวนี้นะคะ เวลาเขาตักมาหนึ่งตักค่ะ เขาจะประมาณหนึ่งกรัม เดี๋ยวเราจะใส่น้ำร้อนลงไปในนี้นะคะ ประมาณหนึ่งออนก่อนค่ะ นี่เลยหนึ่งออน ปึ๊บ แล้วเราก็จะมาตักมัทฉะกันนะคะ ผงมัทฉะหน่อยก็จะใส่ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งตักค่ะปึ๊บ นี่เลย ใส่ลงไปเลย สอง ซึ่งเวลาหนึ่งตักของเรานะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่แบบแค่ปลายช้อนนะคะ ไม่ต้องอัดไม่ต้องแน่นมากนะคะปึ๊บใส่ลงไปเลยแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะในการตีคนๆนะคะอ่าเราก็ตีลงไปเลยค่ะ นี่ปึ๊บนะเราพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา steam นมกันนะคะ นะคะ pitcher ที่หน่อยใช้ค่ะ หน่อยจะใช้เป็น pitcher ขนาดเล็กนะคะ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ซึ่งปริมาณนมที่หน่อยจะใช้นะคะ หน่อยก็จะใช้ลงประมาณอยู่ที่ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ หรือว่า สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ปึ๊บ เดี๋ยวหน่อยลงไปเลย อ่า อันนี้ก็คือเตรียมนมไว้ก่อนนะ เราเตรียมนมไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำกาแฟกันเลยดีกว่าค่ะ หน่อยจะใช้เป็นกาแฟหนึ่งช็อตนะคะ จะเลือกใช้เป็นด้ามชงกาแฟนะคะหนึ่งช็อตนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ปุ๊บ กดเลยค่ะ ใช้กาแฟหนึ่งช็อตนะคะ อ่า สายกาแฟของเราโอเคแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมา steam นมนะคะ ได้มาเสร็จแบบใกล้เคียงกันเลยนะคะ เราเตรียมวัตถุดิบทั้งสามอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมมาเทใส่แก้วกันนะคะ ทีนี้ค่ะแก้วนะคะ หน่อยจะเลือกใช้เป็นแก้วทรงลาเต้แบบนี้นะคะเนาะ ขอวันนี้นะคะ หน่อยมีแก้วใสๆมาให้ทุกคนได้ดูแล้วด้วยนะ เดี๋ยวหน่อยจะเลือกเทลงไปก่อนปึ๊บ อ่า นะคะ แล้วก็เราก็จะมาเทแบบตัวนมนะคะ อ่า นะคะ แก้วนี้นะคะ เป็นแก้วขนาดหกออนซ์นะคะ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตัวกาแฟนะคะ เราจะค่อยๆหย่อนลงไปเนาะ ใกล้ๆกันนะคะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็จะผสมผสานสองอย่างนะคะ สีของเขานะคะ ก็จะเป็นสีมัทฉะเนี่ยแหละค่ะเนาะ เอสเปรสโซ่มัทฉะลาเต้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ถึงเวลาที่เราจะต้องชิมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติของเขาเป็นยังไง ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ อืม ตอนแรกนะคะ อารมณ์แบบที่หน่อยคิดนะคะ ก็คือตัวมัทฉะเขาจะไม่หวานเลยเนาะ แล้วก็ปกติค่ะ มัทฉะกับนมสดค่ะ พอมันไม่หวานเลยก็เขาก็จะมีความเข้มระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ตัวเนี้ยค่ะ ใส่เอสเปรสโซ่ไปด้วยปุ๊บเนี่ย เราก็จะคิดว่า เอ้ย มันจะทานได้หรือเปล่า แล้วก็มีความเข้มแบบค่อนข้างหนักขึ้นหรือเปล่านะคะ หน่อยต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะ ไม่ได้เข้มแบบจนดื่มไม่ได้นะ รู้สึกว่ามีความอร่อยด้วยซ้ำไปนะคะ ก็คือเขาจะมีความแบบเหมือนเอสเปรสโซ่ค่ะเบาๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นมัทฉะค่ะตีขึ้นมานะคะ body ค่ะ หรือว่าความหอมของเขาค่ะ จะอังอยู่ตรงจมูกค่ะ มีทั้งเอสเปรสโซ่แล้วก็มัทฉะค่ะ กลมๆกันอยู่ตรงนี้ค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ พอทำเป็นเมนูร้อนปุ๊บไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะคะ อร่อยเลยแหละเนาะ อื มันทำให้เรารู้สึกว่าคนที่ทานเอสเปรสโซ่ช็อตยากค่ะทำให้ดื่มง่ายขึ้นนะคะ มีความหอมมีความละมุนค่ะ แล้วก็ไม่ได้ขมอย่างที่คิดเลยค่ะ มันจะมีความแบบของนมค่ะมาช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนมเนี่ยค่ะพอเวลาที่เราตีแล้วได้อุณหภูมิที่ดีค่ะ อย่างเช่น อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า องศานะคะ ถ้าเราตีแล้วความที่เป็นนมจืดอะค่ะ เขาจะมีความหวานๆเบาๆนะคะ แล้วก็มี character ของแบบทำให้ตัวนมตัวนี้ค่ะ ช่วยพยุงรสชาติทั้งสองตัวค่ะขึ้นมา แล้วทำให้เราดื่มง่ายขึ้นนะคะเฮ้ยมัน work มากๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ หน่อยก็แนะนำเลยค่ะ ใครสายแบบกินกาแฟร้อนหรือว่ากินชาร้อนนะคะ ตัวนี้ลองไปทำตามกันดูนะ หน่อยคิดว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวมัทฉะเองเขาก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับเมนูนี้ค่ะ Espresso matcha latte นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็จะขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดื่ม Espresso matcha latte นะคะ ให้แบบรู้สึกสดชื่นก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะ สวัสดีค่ะ